พี่ว่าง่ายมากเลยนะ
ได้ค่ะ
โอเคฮะมาเข้าเรื่องภาษาอังกฤษกันดีกว่า รู้ไหมครับว่าในหมวดหมู่ของพาหนะนะครับ มีคำว่าอะไรบ้างพี่วิไอจะมาให้คำตอบกันครับ
สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ Welcome to English Fun with PUI ค่ะ และเช้านี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะค่ะ หรือ vehicles ค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ นั่นคือ vehicles สะกด V E H I C L E S vehicles แปลว่ายานพาหนะค่ะ ศัพท์คำแรกเลยที่เราจะเรียนกันก็คือคำว่ารถโรงเรียนค่ะ น้องๆ รู้ไหมคะภาษาอังกฤษคืออะไร รถโรงเรียนหรือ school bus อีกหนึ่งรอบนะคะ school bus คือการเอาคำว่า school บวกกับคำว่า bus กลายเป็น school bus คำที่สองนั่นก็คือรถยนต์ค่ะ พี่วิไอเชื่อว่าน้องๆ หลายคนเนี่ยได้ยินอยู่แล้วว่ารถยนต์ภาษาอังกฤษนั่นคืออะไร อีกรอบหนึ่งนะคะ นั่นคือ car อีกหนึ่งรอบค่ะ car แปลว่ารถยนต์ค่ะ คำต่อไปก็คือ motorcycle ซึ่งแปลว่าจักรยานยนต์ค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะ motorcycle จักรยานยนต์ ต่อไปเลยก็คือจักรยานหรือ bicycle อีกหนึ่งรอบนะคะ bicycle สะกด B I C Y C L E bicycle แปลว่าจักรยานค่ะ และคำสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ truck อีกหนึ่งรอบนะคะ truck มีใครรู้ไหมคะว่า truck แปลว่าอะไร truck แปลว่ารถบรรทุกค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้พี่อ้ายมีประโยคสั้นๆ ที่น้องๆ สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ นั่นคือ How are you getting home? อีกหนึ่งรอบนะคะ How are you getting home? เป็นการถามว่าจะกลับบ้านยังไงค่ะ และเวลาตอบให้ตอบโดยใช้คำว่า by ขึ้นต้นค่ะ อย่างเช่น by car แปลว่ากลับโดยรถยนต์ And that's it for today น้องๆ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
นี่ถือว่าเรียกได้ว่าเป็นคำศัพท์ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะคะเราก็คือเห็นพาหนะอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ต่อไปนี้ก็ฝึกเรียกได้เลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ
ถูกต้องครับผม
แล้ววันนี้พี่นาก็มีคลิปเด็ดๆมาฝาก